จะเป็นอย่างไรเมื่อคุณดันไปพบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กวางทิ้งไว้และไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของแต่เมื่อคุณเปิดใช้มันก็มีความตายเกิดขึ้นกับคนรอบข้างและแม้กระทั่งความตายนั้นอาจเกิดขึ้นกับคุณเองก็เป็นได้ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องซุปเปอร์รีวิวสถานีหนังขอนำเสนอเรื่อง Unfriended Dark Web ฉายปี 2018 เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญที่เล่าเรื่องเพียงผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เท่านั้นครับแต่ด้วยการผูกเรื่องที่ชาญฉลาดทำให้หนังที่ดูแทบจะไม่มีอะไรเลยนั้นกลับมีความน่าสนใจและลุ้นตามได้อย่างสนุกสนานเลยครับ Unfriended Dark Web ว่าด้วยเรื่องราวของมาไทอัสหนุ่มวัยรุ่นที่ดันไปเจอคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปในร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาได้ถือวิสาสะนำแล็ปท็อปนั้นมาใช้เองแต่เนื่องจากเป็นแล็ปท็อปที่มีศักยภาพสูงเขาจึงไม่นำไปคืนเจ้าของครับเขาดีใจมากเขาจึงได้ติดต่อกับแฟนสาวเขาที่หูหนวกเพื่อจะนำเสนอว่าแล็ปท็อปเครื่องนี้มีการประมวลผลที่ดีมากสามารถแปลภาษามือได้อย่างรวดเร็วจะทำให้ทั้งสองคนนั้นเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างนั้นมาไทอัสก็ได้ทำการติดต่อกลุ่มเพื่อนอีก4คนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันครับพวกเขาจะสนทนากันผ่านในสกายแต่ระหว่างคุยไปคุยมานั้นมาไทอัสก็ได้ทำการค้นข้อมูลของเจ้าของคอมพิวเตอร์ครับและรวมถึงค้นข้อมูลของแล็ปท็อปเครื่องนี้ว่าในนั้นมีอะไรบ้างและเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นเป็นของใครแล้วก็พบว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีไฟล์ขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ซึ่งเข้ารหัสเอาไว้ครับและเมื่อเปิดมันออกมาก็พบว่าทั้งหมดนั้นก็คือไฟล์วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมผู้คนจำนวนมากด้วยความโหดเหี้ยมทารุณและโหดร้ายเขาจึงเปิดไฟล์นั้นให้เพื่อนอีก4คนได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับแต่เจ้าของแล็ปท็อปนะครับก็มีความสามารถแฮ็กระบบเข้ามาที่โน้ตบุ๊กของตัวเองจนได้ครับและเขาใช้ชื่อว่าชารอนโฟและก็แชทบอกว่าให้รีบนำเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นไปคืนเขาซะโดยที่ทางชารอนโฟนั้นได้จับตัวเพื่อนสาวคนหนึ่งของมาไทอัสไว้เป็นตัวประกันเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกว่าหากนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจหรือบอกเพื่อนทั้ง4คนที่กำลังสนทนาอยู่ด้วยนั้นหญิงสาวคนนั้นจะต้องตายทันทีและตายอย่างโหดเหี้ยมเลยครับเมื่อมาไทอัสอ่านจบก็หาทางแก้ไขแต่วิธีที่มาไทอัสเลือกนั้นกลับเป็นการโอนเงินกว่า10ล้านเหรียญนะครับเงินในคอมพิวเตอร์นะครับโอนเงินให้กับตัวเองเฉยเลยครับพอชารอนโฟรู้เรื่องนะครับก็รีบบอกเลยครับว่าถ้าไม่นำแล็ปท็อปมาคืนให้ ทุกคนอาจจะต้องมีอันเป็นไปเลยครับ หรือแม้กระทั่งตัวชารอนโฟเองนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับการทารุณกรรมในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ มันมีมากกว่าที่ใครหลายคนคิดเลยครับ และไอคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ก็อยู่รวมกันใน Dark Web นั่นเองนะครับ เป็น Dark Web ที่ชื่อว่า River ครับ จะเป็นการติดต่อกันโดยที่ไม่สามารถติดตามหาต้นตอของผู้ใช้ได้ครับ มาไทอัสจะต้องแก้ไขสถานการณ์อันยุ่งเหยิงนี้ไปให้ได้ และเขาจะสามารถช่วยชีวิตเพื่อนแต่ละคนได้หรือไม่ สามารถติดตามชมได้ทาง Netflix เลยครับ Unfriended Dark Web เป็นหนังที่มีวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นวิธีการนำเสนอภาพผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้มาแล้ว ในหนังสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญเช่น Unfriend ฉายในปี 2014 ว่าด้วยเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่สนทนาผ่านโปรแกรมโซเชียลมีเดีย ซึ่งแต่ละคนนั้นได้ทำการ unfriend เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งครับ และเพื่อนคนนั้นก็มาแก้แค้นในภายหลัง และเรื่อง Searching ฉายปี 2018 เสิร์ชหาสูญหายที่ว่าด้วยเรื่องราวของพ่อ ผู้ตามหาลูกสาวที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยหาจากทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องนั้นมีวิธีการนำเสนอที่ค่อนข้างดี น่าสนใจ และประสบความสำเร็จทั้งในแง่ความชื่นชมและรายได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลโดยตรงกับประสบการณ์ของคนดูเหมือนกับเรานั้น นั่งดูเรื่องราวเหล่านี้ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบใกล้ชิดเลยครับ และมันก็มีศิลปะบางอย่างของหนังนะครับ ที่ไม่สามารถเล่าได้แบบในภาพยนตร์แบบปกติครับ ดังนั้น Unfriend Dark Web จึงไม่มีอะไรใหม่ในแง่ของการนำเสนอมากนัก แต่สิ่งที่ดีงามก็คือการใส่เนื้อเรื่องเข้าไปให้มีน้ำหนักมากขึ้นก็คือ การสร้างความกดดันให้กับตัวละครมาไทอัส วัยรุ่นที่ดันไปเอาเครื่องคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของคนอื่นมาใช้เป็นของตัวเอง แล้วก็ดันเข้าไปวุ่นวายกับไฟล์ในเครื่องจนทุกคนรอบข้างนั้นพัวพันเข้าไปด้วยครับ และก็เจอดีกันไปตามทั่วหน้าทั่วตาเลยครับ จุดนี้หนังทำให้ดูแล้วรู้สึกเอาใจช่วยมาไทอัสเป็นอย่างมากครับ พร้อมกับมีวิธีการสร้างความกดดันโดยการใช้ภาพจากกล้องเว็บแคมก็นำเสนอได้ดีครับ หนังมีความสนุกอยู่ในตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องนำเอาดาราเบอร์ใหญ่มาใช้งานเลยครับ เพียงแค่บทดีงามและผสมกับการเล่นที่ค่อนข้างใช้ได้ ก็ทำให้คนดูนั้นสามารถอยู่กับหนังเรื่อง Unfriend Dark Web ได้สบายๆเลยครับ สิ่งที่ดีงามอย่างหนึ่งก็คือ หนังสามารถนำเสนอด้านมืดของโลกอินเทอร์เน็ตได้ดีเช่น เรื่องการสื่อสารต่อให้ใช้เทคโนโลยีที่มีความเจริญก้าวหน้าไปมากแค่ไหนนะครับ แต่การสื่อสารของคนนั้นมีมากกว่าการพิมพ์ข้อความรับส่งกัน การพูด การฟัง หรือการส่งสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้ง เรื่องของการทิ้งร่องรอยบางอย่างในโลกอินเทอร์เน็ต เช่น คำพูด ข้อความ การโพสต์บางสิ่งบางอย่างรวมถึงการโพสต์คลิปนั้น มันก็เปรียบเสมือนกับหลักฐานการใช้ชีวิตของคนเราในยุคปัจจุบันครับ ซึ่งหากเป็นเรื่องที่ไม่ดีนั้น หรือหากใครก็ตามที่ไม่ประสงค์ดีกับเรานะครับ ก็สามารถนำเรื่องราวเหล่านั้นมาทำร้ายทำลายเราได้เช่นกันครับ ประเด็นการตัดสินคนนะครับกับการกระทำบางอย่างในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดี มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกนำเสนอออกมาครับ มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตครับ และประเด็นที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องก็คือเรื่องของ Dark Web ครับ Dark Web คือเว็บไซต์มืดที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตที่ไม่สามารถแกะรอยได้ ในกรณีของหนังก็คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการนิยมความรุนแรงครับ การสั่งให้ใครก็ได้นะครับกระทำความผิดโดยที่ไม่สนกฎหมาย หรือแม้แต่การฆ่าคนอย่างทารุณกรรมนะครับ ให้สมาชิกในเว็บไซต์ได้เสพกันอย่างแบบซาดิสเลยครับ ซึ่งหากจะมองให้ลึกลงไปแล้วก็สามารถอธิบายได้ว่า ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่มีความดีก็ต้องมีด้านมืดของมันอยู่เสมอครับ อย่างเช่น โลกของอินเทอร์เน็ตจะมีประโยชน์ในด้านการสื่อสาร หรือการช่วยให้ชีวิตของมนุษย์เรานั้นมีความสงบเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีด้านมืดก็คือทำให้เกิดความวุ่นวาย ใช้ทำร้ายทำลายกันได้อย่างง่ายดายเช่นกันครับ Unfriended Dark Web คือหนึ่งในหนังทุนน้อย แต่นำเสนอได้อย่างน่าสนใจ แม้จะมีหลายจุดที่ดูแล้วไม่สมเหตุสมผล และความโหดนั้นยังไม่สะใจเท่าที่ควรจะเป็นครับ แต่หนังก็ทำให้เรามองข้ามมันไปได้ เพราะทีมสร้างรู้ว่าจะทำให้เราบันเทิงกับหนังได้อย่างไร โดยการันตีจากทีมสร้างหนังสยองขวัญที่ดีที่สุดแห่งยุคนี้ก็คือ Blumhouse Production นั่นเองครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review จึงขอให้คะแนนความชอบ Unfriend Dark Web เอาไว้ที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจะจากกันไป ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆ ครั้งต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ